คนดังนั่งเคลียร์สุดสัปดาห์ วันเสาร์นี้พบกับลูกเกดเมทินี กับการออกมาแฉเบื้องหลังดารา
ตัวสตาร์ที่เชิญมามีใครบ้างไหมคะที่ค่อนข้างจะแบบมีปัญหา
คำเพราะๆคืออะไรดี
ไม่เป็นไรเอาแบบไม่เพราะก่อนก็ได้ค่ะคุณลูกเกดค่ะ
คือที่ซ้อมกันน่ะมันอยู่ที่เดียวกัน
ค่ะ
เดี๋ยวคนนี้ก็ไปห้องนู้น เอ้าอุ้ยท่าเต้นท่านี้อย่างงู้นอย่างงู้นอย่างนี้คือสารแหน่
แทนที่จะสนใจรับผิดชอบตัวเอง
สารแหน่เรื่องชาวบ้านเขาอะ
อาทิตย์นี้เคลียร์มันกับโกโก้ ผู้จัดการดาราสุดฉาว เผยความสัมพันธ์ดิวเดอะสตาร์กับนายแบบหนุ่มแทนไทย
เขาไปอยู่กันได้ยังไงคะตกลงเขาก็เป็น
โก้ก็ไม่ทราบรู้แต่ว่าคนที่พามาชื่อนนท์เนี่ยเขาไม่พอใจเขาเป็นคนโทรมาบอกว่าเนี่ยพี่โก้ต้องเอาออกมาจากบ้านแทนไทยเดี๋ยวนี้เลยนะมันดูไม่ดีเราก็บอกว่าแล้วตัวเองเป็นคนพามาไหนบอกเป็นพี่ชายทำไมไม่ดูแล
เขาไปอยู่ด้วยกัน
อะไรอย่างเงี้ย
ตกลงเป็นพี่ชายจริงๆหรือพี่สาวคะพูดมาเดี๋ยวนี้เลย
ก็ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกัน
ติดตามได้ในคนดังนั่งเคลียร์สุดสัปดาห์ทางช่อง Star Max แซบทั้งช่อง